ขอยกเลิกโครงการก่อสร้างที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ CoST เมื่อผู้ใช้งานได้ยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบแล้ว ให้ผู้ใช้งานกดเครื่องหมายบวกที่เมนู ระบบบันทึกข้อมูลโครงการ CoST กดเลือกเมนูย่อยค้นหาโครงการ CoST และเชื่อมโยงกับโครงการในระบบ EGP ระบุรายละเอียดของโครงการที่ต้องการยกเลิกการเข้าร่วมโครงการ CoST หรือระบุเงื่อนไขในข้อใดข้อหนึ่ง และกดปุ่มค้นหา กดเลือกโครงการที่ต้องการขออนุมัติยกเลิกออกจากโครงการ CoST หน้าจอจะแสดงรายละเอียดของโครงการดังกล่าว ให้กดปุ่มขอยกเลิกโครงการ CoST ผู้ใช้งานจะต้องจัดทำหนังสือขอยกเลิกโครงการออกจากโครงการ CoST โดยหัวหน้าหน่วยงานจะต้องลงนามในหนังสือ และออกเลขลงวันที่เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานบันทึกชั้นความเร็วของหนังสือ เลขที่หนังสือ และวันที่ขอหนังสือ จากนั้นให้ผู้ใช้งานระบุเหตุผลที่ขอยกเลิกโครงการออกจากโครงการ CoST และกดปุ่มเลือกไฟล์ เพื่อแนบหนังสือขอยกเลิกโครงการออกจากโครงการ CoST ระบุข้อมูลผู้ลงนามซึ่งจะต้องเป็นหัวหน้าหน่วยงาน จากนั้นกดปุ่มยืนยันยกเลิกโครงการ CoST ระบบจะแสดงป๊อปอัพที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการยกเลิกโครงการออกจากโครงการ CoST หากผู้ใช้งานมีความประสงค์ที่จะยืนยันการยกเลิกโครงการออกจากโครงการ CoST ให้กดปุ่มต้องการแจ้งยกเลิก ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการขอยกเลิกโครงการออกจากโครงการ CoST